แล้วครับเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ เตรียมแก้บนนะครับ ชุดไทยเก้าชุดครับ
ก็ต้องไปกับ
ได้มาเป็นล้านแล้วนะครับ
ได้ไหมอ่ะ
บนกับแม่ย่าไว้แล้วก็เลย
ลุง เดี๋ยวแม่หนูให้ตังค์
อันนี้เป็นช้าง ช้างกับม้าอย่างละคู่
ช้าง โอ้ช้างกับม้าอย่างละคู่
ช้างมาอ๋อนี่
ช้าง เดี๋ยวงวดนี้ถูกซื้อเราเอาซื้อตู้เลยดีกว่า
ซื้อตู้เลย
เออเอาตู้
นะ
ได้เงินล้านจะซื้อตู้ใส่ชุดให้นะคะแม่
แม่แม่แม่อยากได้ตู้ ก็ให้รหัสเปิดซับใช่ไหมครับคุณแม่กับแม่น้อง
แม่ย่าใจดี
แม่ยายใจดี
แม่ย่าใจดีอยู่แล้วครับ
แม่ย่าใจดีหลวงพ่อใจไปขอให้แม่ย่าประทานให้ลูกสมปรารถนาทุกประการด้วยเถิดและลูกจะนำทรัพย์นำปัจจัย มาร่วมทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์ค่ะหลวงพ่อ
นี่ครับนี่แม่น้องธรรมะก็บูชาเหรียญปาฏิหาริย์ด้วยนะครับปาฏิหาริย์แดง เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เออเหมือนกันเลยครับนี่
เดี๋ยวแม่ดูข้างใน
เกิดปาฏิหาริย์ด้วยกัน
ครับเกิดปาฏิหาริย์ด้วยกัน
มีไหมมีเกศาด้วยไหม
หนูไม่มีแต่ว่ามีแต่หลวงพ่อจานมือ
อืม
อืม
จานของของแม่มีเกศาด้วย
ของของแม่มีมีเกศาของหลวงพ่อก็ของ
อืมของแม่
หลวงตามหาบัว
ครับ
อืมสาธุ
ค่ะ
สาธุครับ
ขอให้เกิดปาฏิหาริย์กับชีวิต
อืม
เนาะ
เราเนาะ
จ้า
มีรอยจานด้วยครับ
หลวงพ่อบอกแล้ว
อืม
ใครมาเจอหลวงพ่อโชคดีทุกคน
จ้ะ
ครับ
ชีวิตดีขึ้น
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องธรรมาครับมาจากจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับวันนี้มาทำอะไรลูก
วันนี้มาถวายชุดไทยครับ
มาถวายชุดไทยแม่ย่าตะเคียนนะครับนี่เราจะไปถวายแม่ย่าตะเคียนกันสวัสดีนะครับ
ไปกันเลย
ก๊อกก๊อกนิวครับไปกันเลยนะครับ
Let's
นี่ คุณแม่ของน้องธรรมะโชคดีนะครับ ได้ หลายแสนเลย ได้กี่แสนลูกได้กี่แสน
สี่สายฮาฟู
สี่แสนโอ้คุณแม่จะมาถวายชุดไทย กับแม่ย่าตะเคียนนะครับที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่
นี่
น้องธรรมะครับ
ไม้แขวน
มีมีไม้แขวนอยู่แล้วครับ โอเคชุดนี้เป็นชุดไทย จะถวายชุดไทย
เดี๋ยวลูกมันจะกัดมันจะกัดธรรมะ
ถวายชุดไทยเก้าชุด
มันจะกัดไม่มีอะไรไม่ไม่ได้ทำอะไร
ไม่กัดมาแล้วเดี๋ยว
เออ
หาฉีดน้ำไม่ไหนนะ
พี่เต้พี่เต้เป็นลม
เอ็
เดียว
มรถอยู่ไหนอ่ะ รถเราเหรอ อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นรอถวายแม่ย่าก่อนลูกเราจะได้โชค อันนี้เราจะได้เยอะเยอะ
เดี๋ยวธรรมะทำดีๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาอย่าเพิ่งเอาไปลูก เอามาจัดก่อน
ร้อน
โอ้มีแต่ชุดสวย
ไปรอศาลากัน
นี่รอก่อนเนี่ยรอดูของคุณแม่ก่อน นี่มีลำไยมาฝากด้วยนะครับอันนี้เป็นรถของแม่น้องธรรมะนะครับ
ๆขอบคุณค่ะ
ที่ขับมาจากจังหวัดจันทบุรี
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง อยู่ที่แม่ย่าตะเคียน แม่น้องธรรมะก็กำลังเล่าความฝันให้กับ
จากจันทร์
ญาติธรรมที่
จากจันทร์
มาวัด ได้รับฟังกันนะครับ
มาสองคนสามตัวตรงเลย เอ้าทำไมถูกสามตัวตรงพี่บอกพี่บอกห้าเจ็ดห้าไม่พี่บอกหนูเจ็ดห้าเจ็ดหนูพิมพ์ใส่โทรศัพท์ไว้เลยตั้งแต่หนูเจอพี่หนูเจอแต่สิ่งดีๆเขาบอกว่าหนูบอกเขาว่าเจ็ดห้าเจ็ดเขาไปถูกสามตัวตรงอ่ะ
เจ็ดห้าเจ็ด
ใช่เขาได้ยินว่าหนูบอกเขาเจ็ดห้าเจ็ดแต่หนูอ่ะหนูว่าหนูบอกห้าเจ็ดห้านี่หนูบอกเขาหนูก็บอกว่าหนูเห็นห้าเจ็ดห้า
จริงก็คุยกันตลอดคุยกัน แต่พอดีตอนนั้นน่ะ ไปกับพระอาจารย์
แล้วก็บอกเขาแล้วนะว่าตัวเองอย่าลืมซื้อนะ
เราไม่ได้ซื้อเออ บอกตลอดว่าอย่าลืมเห็นคุยกันตลอด
เห็นใช่ไหมเจ็ดห้าเหมือนกันเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย
แต่แบบดวงอะไม่ได้ก็คือไปกับพระอาจารย์บินไปที่ตอนพระอาจารย์ไปรับสุดที่กรุงเทพ
ที่อยู่กับแม่ตะเคียนเนี่ย
พอเลขออกมาเฮ้ย เลื่อนโทรศัพท์หาเป๊ะต้องถูกว่ะคุยกันแบบขนลุกเลยนะ
โอ้ยก็พอหวยออกตอนนี้มีแต่คนโทรมาหานะแต่ญาติพี่น้องรอบกายไม่มีใครซื้อด้วยเลยสักคน
เออ ใช่ แต่แต่จริงๆอ่ะตัวเองไม่อยู่ใช่ไหมเขาเขาเขาช่วยงานพระอาจารย์เสร็จห้าหกทุ่มใช่ไหมลงมามองขึ้นไป เห็นตลอดเลยเลขเจ็ดห้าเจ็ดนี่เห็นตลอดเลย
แต่เลขนี้ก็ยังอยู่ อืม
แต่แต่ว่าว่าว่าวันนี้เห็นอีกตัวหนึ่งนะที่เราบอกตัวเองนะ
สามห้าเหรอ
ใช่
วันนี้หวยเราจะออกสองห้าหรือเปล่าหลวงพ่อย้ำสองห้า
อืม
หลวงพ่อดูนาฬิกา ร้อยถึงสองห้าท่านถึงพูดอ่ะสิบโมง สิบโมงสี่สิบสามแล้วท่านก็มอง ที่แรกมันยี่สิบยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วท่านพอยี่สิบห้าท่านถึงพูดออกมา
อืม
ยี่สิบยี่สิบห้าวิ
อืม
จะออกหวยลาวหรือเปล่า วันนี้มีหวยลาว
ตามดู ลาวเราหน่อย
มีลาวมีหาหน่อย
ใช่ มีสามสามอย่างนี่แหละเซฟ
<laughs> อันนี้โชคดีครับ
ถือถือไปนะคะยก
มีอะไรบ้างให้ถืออะไรช่วย
ไม่ดู
อันนี้ด้วยไหม จ้ะ โอเค
ไปถวายแม่ย่ากันครับ ชุดไทยเก้าชุดนะครับ นี่ครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
บนอะไรไว้มั่ง ต้องบอก
มารอบนี้เป็นรอบที่สอง
ฮะ
ครับ
เอาถือ
<laughs> อย่าอย่าดัง
ขอสอดหน่อย
ไม่สอน
เห็น
ร้อน
ลูก
เป็นเลขห้า เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
ขอร้อนหน่อย
อ้าวแดดร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ดูก่อนว่าแม่บนอะไรไว้มั่ง
<laughs>
เอา จดไว้
พ่อครับเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ เตรียมแก้บนนะครับ ชุดไทยเก้าชุดครับ ครับจากจันทบุรี
สวัสดีครับฟู
ไม่เอาลูกเขาทำงานลุงทำงาน
นี่ครับ น้ำแดง เก้าสิบเก้าขวด แก้บนแม่ย่า
ใช่ขับรถหาหลายร้านเลยค่ะกว่าจะ
ก็จะได้เราก็จะได้หลายล้านไง
เออใช่ใช่ใช่โอ้สาธุ
ครับ ครับ เราก็จะได้หลายล้านใช่
ใช่ใช่ใช่ เราก็จะเอาหลายร้าน
ใช่
อันนี้ล่ะ
อันนี้เราได้ล้านหนึ่งแล้วก็จะเอาหลายล้าน
เก้าสิบเก้าล้านเลย
เออเก้าสิบเก้าล้าน
วันนี้ก็รวยหลายล้าน
ฝากตังค์ให้ลุงเขาด้วยนะ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
สิ่งที่นำมาก็คืออะไรครับ
มาแก้บน ได้มาเป็นล้านแล้วนะครับ
ได้ไหมอ่ะ
บนกับแม่ย่าไว้แล้วก็เลย
ลุง
ก็ต้อง
เดี๋ยวแม่เราให้ตังค์ไปซื้อของกิน
ครับไปซื้อไปลูก นี่น้องธรรมะ
ไปกับลุงอ่ะ
ไม่ลุงลุงถ่ายคลิปอยู่ลูก เดี๋ยวให้ลุงถ่ายคลิปเสร็จครับ
ไปถึงที่ตลาดอาจารย์นัตตี้
ครับ
จะไปหาซื้อน้ำกิน
ที่บนไว้มีอะไรบ้างเนี่ย
ชอบงามนะครับ
ขอแดด
มีเครื่องแต่งตัวด้วย
มีปะ
มีหวี มีลิปสติก มีของสวยๆงามๆของผู้หญิง
สุภาพสตรีก็เป็นแบบนี้นะครับ
เอาเข้ามาอีกไหม เอาเลื่อนเข้ามา
อืมร้อนขอลบหลังเลยนะ
อันนั้นอันนั้นเป็นอะไรครับ
ที่วางเออ
อันนั้นเป็นช้างช้างกับม้าอย่างละคู่
โอ้ช้างกับม้าอย่างละ
อ๋อนี่
อันนี้ไม่ต้องหรอกอันนี้เขาแถมมา
เอาไว้เป็นคู่บารมี
ชุด
อ้อขอหลบแดดหน่อยก็ไม่ได้
ชุดนี้ เก้าชุดเก้าสี
คู่
สวยงามทั้งชุดเลย
เนี่ยครับ คู่ช้าง
คู่ช้าง
ม้า นั้นม้าช้างอันนี้ช้างม้า
นะคะ ฝากตังค์ลุงเขาไปห้าสิบบาทนะ
เออเออเออเอานี่ไปใส่นู่นไว้ให้ก่อน เอาเก็บเก็บที่
แล้วก็ได้ไปเลยใช่ไหมอ่ะ
ให้แม่ถวายก่อนมันร้อน
ช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยง
เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ
เอาสีแดง นั่นแหละ
สีแดง สีแดงนี่รางวัลที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ สีแดงรางวัลที่หนึ่งเออเอาตรงนี้เลยลูกเอาตรงนี้เลยเดี๋ยวแม่เอาของแม่หนูก็ได้เก็บมาก็ได้
ถวายชุด
ลาวเต็มแล้ว เดี๋ยวงวดนี้ถูกซื้อเราเอาซื้อตู้เลยดีกว่า
ซื้อตู้เลย
เอาตู้เลย
แม่แม่แม่อยากได้ตู้
อยากได้ตู้นะ
ก็ให้รหัสเปิดซับใช่ไหมครับ คุณแม่กับแม่น้องธรรมะเลย
เปิดขุมทรัพย์นะแม่นะ ขอรหัสเปิดขุมทรัพย์
ซื้อตู้มาใส่ให้ใหม่เลยค่ะ
แล้ว
เดี๋ยว
ชุดสีแดง
แขวนตรงไหนเนี่ยไม่แขวนไม่ได้แล้วเต็มหมดแล้ว
ขยับขยับเข้าไปรูด อ่ะ
ก็ไปที่นู้นด้วย
ได้ไหม
ชุด ชุดเก่าเขามันจะเป็นโครงด้วยเนาะมันเป็นโครง
ค่อยๆเอาแทรก
ไปลาวนู้นก็ได้ ลาวนู้น
ไปแทรก โอ้แม่ย่า
แม่ย่าค่ะ
เออได้
ชุดมาให้แล้วนะ
เอามาให้ตามสัญญาแล้ว
เก้า น่าจะเก้าใช่ไหมหนูแก้บน
เก้าครับ
ครับครับเก้าครับเก้าเก้า
เดี๋ยวไปไว้ทางนั้น สีชมพูไว้นาน
แม่น้องธรรมะ จากจันทบุรีนะครับ
ดูสิ มันลอยเองด้วยอ่ะลุง บอลลูน
เดี๋ยวนี่ดูแม่ นั่นก่อน ถวายชุดกับแม่ย่าก่อน
ถวายก็ไปเลยใช่ไหมอ่ะ ถวายเสร็จก็ไปเลยใช่ไหม
นี่น้องธรรมะเนี่ยนี่ น้องธรรมะ
ทำบูดา ทำบูดา
งวดนี้ได้หรือยัง
งวดนี้ได้เลขที่ชอบเองค่ะ
เอาได้เลขที่ชอบเอง
อันนี้จะงวดนี้จะไม่ขอ
ขออนุญาต
แต่ <coughs> แต่ขอให้เลขที่ซื้อแล้วถูก
อ๋อครับ แต่ขอให้เลขที่ซื้อแล้วถูกนะครับไม่ได้ขอเลขจากแม่ย่านะครับ คือมีตัวเลขที่ชอบอยู่แล้ว
แม่อันนี้ไม่
เอาไปใส่ไว้บนรถ
ไม่ใช้ใช่ไหม
บอกได้ไหมครับตัวเลขที่ชอบ
สี่เจ็ดกับสี่เก้าค่ะ
สี่เจ็ดกับสี่เก้านะครับ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดกับสี่เก้า
สี่เก้า ครับสี่เจ็ดกับสี่เก้า
ถ้าออกสองเลขนี้มาถวายนางรำต่อเลยค่ะเพราะอยู่สวดข้ามปี
เออ
อ๋อ
สวดมนต์ข้ามปีด้วย
อ๋อครับ
ถ้าออกตัวนี้
ใช่อยู่สวดมนต์ข้ามปีด้วย
ก็คือรอ รับโชคตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
รอรับโชคตรงนี้เลย
พรุ่งพรุ่งนี้ก็ได้ลุ้นแล้ว
สี่เก้า
พรุ่งนี้ก็ลุ้นแล้วนะครับ
กับ
เทียนขาว
ค่ะ
เทียนคู่หนึ่ง
สี่เก้ากับสี่เจ็ดใช่ไหมเมื่อกี้ผม
ขาวบริสุทธิ์
สี่เจ็ดสี่เก้า
ฟังถูกไหม
อีกคู่หนึ่งอยู่ใส่ข้างหน้า
อ่า สี่เจ็ดกับสี่เก้า
อ่าครับแม่ย่าจงประทาน
เอา นะครับแม่ย่าได้ยินแล้วล่ะแม่ย่าได้ยินแล้ว
พรให้นะครับให้โชคดี
เดี๋ยวแม่ย่าก็จะให้นะครับ
จุดเทียน
เพราะว่าบนเอาไว้แล้วนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็มาแก้ให้แล้วนะครับ
จุดธูปนะครับ เทียนก็ใช้เทียน สีขาว
อืม ครับ คงได้ยินนะครับพี่น้องเมื่อกี้นะครับ ผู้ที่โชคดีนะครับ
นี่ แม่น้องธรรมะนะครับ
บอกแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ
วันนี้ก็จะได้อีกค่ะแม่ย่าใจดี
แม่ย่าใจดี
แม่ย่าใจดีอยู่แล้วครับ
แม่ย่าใจดีหลวงพ่อใจดีค่ะหลวงพ่อบอกแล้วว่าจะให้โชคใหญ่
อืม
เมื่อเช้าลุงเขาก็บอกจะให้โชคใหญ่
แม่ครับ
ครับ
คุณลูกชายคนเดียว
ใกล้เสร็จยัง
ของคุณแม่ครับ
ใกล้เสร็จยัง
ยังลูกยัง
วันนี้จะเอากี่แสนลูกเอากี่ล้าน กี่ล้านดี เอาได้ไหมกี่ล้าน
เอาประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
เอาเยอะกว่าเดิมสองเท่า
โอ้เยอะกว่าเดิมสองเท่าก็ล้าน
เออ เอาสิบเท่าเลยเนาะลูกเนาะ
สองเท่า
<laughs> วันนี้คุณแม่ไปมาหลายล้านแล้วก็จะได้หลายล้าน
ร้อยหกสิบล้าน
ใช่
ร้อยหกสิบ
เดี๋ยวน้ำแดงเห
ไปหลาย
เตือน
รอ
ล้านก็จะได้นะได้หลายล้านนะ
อ่า
ครับ
สามล้านอัพ
เป็นไร
สามล้านอัพ
สามล้าน
<laughs> สามล้านอัพนะครับ
มามา
สามล้านอัพนะครับ
มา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 
อ่ะ นี่ครับมาดูอีกทีนะครับ
มามาครับ
อันนี้ก็
แล้วหนูถูกสามล้านนี่หนูไม่ต้องย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่เลยเนี่ยขับรถไปกลับจันทบุรีไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs> ค่าน้ำมันก็หมดใช่ไหม
<laughs> ย้ายมาอยู่นี่เลยใช่ไหม
ก็เอาสักหลังเลยแถวนี้
ซื้อที่ดินแถวนี้แหละปลูกบ้านไปเลย
ได้อยู่ใกล้หลวงพ่อเลยฮะไม่ต้องขับรถไกล
ครับ
สี่แสนแล้วมาแสนแล้วก็มาสี่
ให้โชค นะครับ ทีนี้จะเอาเป็นล้านนะครับ สองครั้งก็เกือบจะล้านแล้ว
มา
รอบนี้
อย่าดื้ออย่าเพิ่งดื้อ
แม่ย่าก็จะประทานให้เป็นล้านนะครับ
เหรียญปาฏิหาริย์แดงไป ค่ะน้องเลือกปาฏิหาริย์แดงไปแล้วเขามาจุดนะคะ เพิ่นก็ขอเพิ่นก็จุดขอเสียงงานแล้วนะคะ ขับรถมาเองเลยค่ะมากับยาย
ครับแม่น้องธรรมะนะครับมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการ ซื้อชุดไทยเก้าชุดน้ำแดงเก้าสิบเก้าขวด มาถวายแก้บนแม่ย่าแล้วนะครับ แล้วก็มาขอพรต่อ นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเลขกัน
เป็นสาม
เห็นว่าแม่น้องธรรมะบูชา
เราไม่อยากโหม
บูชาเหรียญหลวงพ่อไปด้วยนะครับ
แล้วเราซื้อไว้แล้ว ก็เลยขอเลขที่เราซื้อนี่แหละขอให้ออกตัวนี้
ใช่ขอขอออกตอนนี้เลยตอนที่ซื้อไว้
เราเลยไม่อยากจุด เราไง
อืม
ออกตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้แหละ สี่เจ็ดกับ
สี่เจ็ดกับสี่เก้า
สี่เจ็ดสี่เก้านะครับสาธุครับแม่ย่า
ไม่ได้นะแม่ย่า ลูกจะซื้อตู้ใส่เสื้อผ้ามาถวายถวายนางรำด้วยค่ะ
จับไปเลย
ขอแม่ย่าได้โปรดประทานพรให้ลูกสมความปรารถนา พรที่ลูกขอไปขอให้แม่ย่าประทานให้ลูกสมปรารถนาทุกประการด้วยเถิดและลูกจะนำทรัพย์นำปัจจัย มาร่วมทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์กับหลวงพ่อสืบต่อไปนะคะ สาธุค่ะ
สาธุครับ นี่ครับ เห็นมีเหรียญปาฏิหาริย์ด้วยเดี๋ยวขอชมหน่อยครับ <laughs> นี่ครับนี่แม่น้องธรรมะก็บูชาเหรียญปาฏิหาริย์ด้วยนะครับปาฏิหาริย์แดง ครับ ครับ ของหลวงพ่อชุมพรสันตะสีโรวัดป่าอรุณธรรมนะครับ
สำเร็จ
ครับขอให้โชคดีขอให้ รับทรัพย์ กันไปตลอดตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าปีต่อไปปีใหม่จะเข้ามาก็ขอให้ มีโชคตลอดนะครับ
สาธุ
สาธุครับ นี่ครับคุณแม่สงบก็มาให้กำลังใจแม่น้องธรรมะ
เออเหมือนกันนี่
ครับ
จ้ะเหมือนกันเลย
เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
ใช่
เออเหมือนกันเลยครับนี่
เดี๋ยวแม่ดูข้างใน
เกิดปาฏิหาริย์ด้วยกัน
ครับเกิดปาฏิหาริย์ด้วยกัน
มีไหมมีเกศาด้วยไหม
หนูไม่มีแต่ว่ามีแต่หลวงพ่อจันทร์
อืม
อืม
จานของของแม่มีเกศาด้วย
ของของแม่มีมีเกศาของหลวงพ่อกับของ
อืมของแม่
หลวงตามหาบัว
ครับ
อืมสาธุ
ค่ะ
สาธุครับ
สาธุ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์
ก็จะเป็นมีรอยจาน
อืม
กับชีวิตเราเนาะ
เนาะ จ้า
มีรอยจานด้วยครับ
จ้ะ
หลวงพ่อบอกแล้ว
อืม
ใครมาเจอหลวงพ่อโชคดีทุกคน
จ้ะ
ครับ
ชีวิตดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อ่ะ ขอให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรญาติโยมที่รับชมอยู่ทั้งบ้านก็โชคดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
จ้ะ สาธุ
YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ